ใจน้องนั้นเป็นสงครามั
สวัสดีคร บพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งการซ้อม
การในน้ำแทงแรงหัวใจว่าเปมาตลอดแล้วเขาต้องลองบ่ได้
นะครับหมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์ครับ
ตอนก็สิแค่มันมีแต่คำที่หอมดอก
เตรียมความพร้อมมืออะไรสดวันที่สิบสี่
แต่ทอง
กันยายนที่จะฮอดนี้นะครับ
นางได้ดอกที่หาเดี๋ยวนี้หอมนาทีนาทีได้เดียวเจ็บคนเดียวคนไม่ไหล
ตอนนี้ เป็นการซ้อมสคริปต์ของคุณแม่เดือนเพ็ญอำเภอพรนะครับ
หายใจไว้อย่าได้งานบอกว่าเขา
ผู้นำทีมงานหมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์ครับ
ลาตาไทยเสียงซา ไม้ใจร่วมกัน แต่ชายคนนั้นจากกัน เหนียวแน่น เสื่อมกองสองกัน เพื่อสุดแสนแต่ก็เป็นการของการช่าง คนสงสารก็เป็นนางใจคนสงสารก็เป็นนางใจแล้ววังก็ได้ตั้งเวลาสาวก็ตายไหลไหลเป็นคนบนลงสมเอาเพียงแค่สร้างมาจบสมใจเผากับเผาลงลงลงเป็นเผาลง ไปจำไม่ได้ จำไม่ได้
น้องแต้ว
อาชีพคือกรรมกรแน่นอนไม่มีกระ
น้องแต้ววงเจริญ ตอนนี้แม่กำลังทวนก่อนลำนะครับ เพราะว่าเพลงมันจะโดนแล้ว
ส่วนความหลัง
พระเอกโอ
ช่าง
สวัสดีครับ
เป็นบ้านเขานั้น รวมกันสร้าง
บรรยากาศนะครับผม ตอนนี้เรากำลังซ้อมนะครับ ผมใส่ดนตรีสดนะครับ
เด็กชายมนตรี
สวัสดีครับพ่อเปเล่นี่คุณพ่อชาญชัยจตุรงค์ครับผม
สวัสดีครับ ไงลูก
เอ้ย เบิ่งบรรยากาศครับพ่อ
บรรยากาศสอบ
แมนภาพพี่น้องบรรยากาศอัดคลิปลงช่อง
รอซ้อม
ครับ วันนี้เป็นมือแรกที่ซ้อม
แม่นแม่นแม่น
ดนตรีสดนะครับผม
เพิ่งเพิ่งเริ่ม สอบ
<laughs>
เอามืออื่นสิได้อยู่กันสอบมืออื่นก็ได้ได้อยู่มืออื่นพออได้อยู่
นะครับบรรยากาศเท่ากับอยู่จั่งซี้นะครับบัดนี้ ฝั่งนี้ก็สิเป็นของศิลปินนะครับอยู่จั่งซี้ นะครับอยู่เถียงกินข้าวกินหยังนำกันนะครับผม
อันนี้เราทั้งไหนกันเนี่ย
ศิลปินเรานะครับนั่งอยู่จั่งซี้ล่ะครับ
มีเมียเนี่ยแต่ว่า
บรรยากาศยามแลงนะครับ
เออไม่แม่บอกว่า
สวัสดีครับแม่ครับ อันนี้แม่เพลินนะครับ แม่ดวงใจทองจันทร์นะครับผม
สวัสดีค่ะ
อัดคลิปลงช่องก่อน <laughs> พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ วงเฮาซ้อมยามมื้อแลงมื้อนี้เป็นมื้อมื้อแรก
บรรยากาศกับแบบมืดๆนี่แหละพี่น้อง
ครับหม้องมืดหม้องบ่มืด
<laughs> พูดหมกแจ้ง
<laughs> หม้องแจ้งอยู่นี่ครับผมไปพาพี่น้องเบิ่งทางทีมศิลปินเฮานั่งกินข้าวกินปลาอยู่นะครับตอนนี้ยามค่ำนะครับนี่อยากอยู่จั่งซี้ล่ะจุ่มกันอยู่จั่งซี้ล่ะนี่นี่นี่นะครับผม หลากหลาย ปีนี้ศิลปินหลายนะครับจักสิถ่ายผู้ใดแหน่นะครับ พระเอกอยู่สุริโย ตัวจริงและเสียงจริง
พ่อยัง พ่อยัง
<laughs>
รวมมาทายเอาเหมือดคักเนาะ
แจ้งอยู่เด้บอมทายแจ้งอยู่กล่องแจ้งอยู่ อะไร โอ้เอานี่วะ
มันจะแก่ สวัสดีค่ะเบบีกนกวันว่องเจริญค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศวันซ้อมวันเข้าดนตรีวันแรกของวงเจริญบันเทิงศิลป์
ครับ วันแรก ใช่ใช่
ปีที่สองค่ะกับอาการศิลปินที่ไม่ค่อยจะเหมือนเดิมสักคนแล้วนะคะใช่ใช่ใช่มา
ครับ อ่าฮะ
แน่นเชิญกันต่อไปกับ นางเอกใหม่
อืม
นางเอกใหม่ บ่เส้นบ่ยังนี่ล่ะ
อันนี้ก็สิจุ่มโอ้ยพระเอก
นางเอกใหม่เอามาหานางเอกใหม่ขอตัวที่ละ
เดี๋ยวเอาพระเอกหน่อยก่อน พระเอกหน่อยอืมพระเอกใหม่ก่อน
พระเอกจริง
พระเอกโลโก้ พระเอกเจ้าของเจ้าของสบู่โลโก้ทองคำ
สบู่หน้าเหยื่อตอนนี้
<laughs> ตอนนี้นะใส่แต่บางเวท
นั่นนาเรียแล้วนาเรีย
เนี่ยตอนนี้นานนาค้าเรานี่เออซุ่มให้ละเออของซุ่มเดียพี่งัว
โอเค
พี่งัวน้อย นางเอกเบสวิจิตา พี่เบลนะครับ น้องรีบอน แม่น้ำคูสารวัน สารวันบา <laughs> ก็อยู่กันในสี่แหละครับนี่ครับฟันกัน นี่ อันนี้ก็สิเป็นเทียง
เสียงอะไร
แม่นผู้ใด แม่นผู้ใดนี่
เปิดตัวเปิดตัว
เปิดตัวบ่ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พับกบ
พบกับ
พบกับแอดมินที่รอที่สุดของวงเจริญบันเทิงศิลป์
ชื่อ
ได้แก่ น้องเพชรเอา <laughs> พี่คิมนะครับ พี่คิมเออสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อ
ครับ
น้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่บ่ ถ้าเบิ่งบรรยากาศก่อน อันนี้ก็จะเป็นเสียงหน่อย ริมน้ำนางเอกอีบ <laughs> ไปไปไก่ไปไปไก่แล้วบ่ได้เด้ฮะต้องสิเปื่อยใส่ <laughs> อันนี้พ่อพรครับ นี่ พิธีกรของเรา นี่โตจริงแล้วรอเนี่ย <laughs> นี่นี่โตโตจริงหรือรอได้เนี่ย อันนี้
น้องอิดครับน้องอิด
น้องอิดบ่โอ้ย <laughs> อันนี้พี่ชบาแก้วนะครับผม
ทารุเลอหรือเปล่าเพนซิล
สิได้ไผไม่ได้พอมัน พอกับตัวเงินเมียแม่
แม่โยโกะ ดีหลายงามหลายดีหลาย <laughs> นางเอกเนย ดีหลายงามหลาย ดีหลายงามหลาย <laughs> ดีหลายงามหลายพักผ่อนตามอัธยาศัยครับตอนนี้ เพราะว่ารอลั่นสคริปต์ อันอันนี้กูม่านบ่
ทักทายแล้ว
ทักทายแล้วแต่แต่เมื่อกี้มันมืดไงเอาตอนนี้แจ้งแจ้งนี่ตัวจริงเสียงจริง หวนเข้า หวนคืนสู่วงการ
นานมาก
อืม นานมาก <laughs> สาวภูเวียงสะอื้น <laughs> ครับผมเอานะครับบรรยากาศร่วมๆกับประมาณนี้นะครับผม ครับผมเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวนะครับครอบครัวใหญ่ปีนี้ศิลปินเฮาหลายแห้งนะครับผมสามสิบกว่าชีวิตนะครับ เฉพาะศิลปินนะครับผม ฮะนะครับฝากพี่น้องนะครับ ติดตามแล้วก็ อ่ากดไลค์กดแชร์ให้บอมน้ำแน่นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย